อ่ะมาดู ข้อนี้โจทย์ให้เอกภพสัมพัทธ์ก็คือ U มาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมคือเซตของหนึ่งสองสามสี่ห้านั่นแสดงว่าสมาชิกของ เอ็น ยู คือเท่าไหร่ เอ็น ยู ก็คือห้าตัว ถูกปะทีนี้ A union B union C ตรงนี้มันเท่ากับ U พอดี หมายความว่าไง
ก็เท่ากับเท่ากัน
เท่ากันเป็นเซตที่เท่ากันเซตเท่ากันสมาชิกเท่าไหม
เท่า
เท่าถ้า เอ็น ยู เท่ากับห้า เอ็น เอ union B union C เท่าไหร่ด้วย เอ็น เอ union B union C เท่าไหร่ด้วย ห้าด้วย ใช่ไหมอ่ะดูนะดูนะ ก็ตัวนี้มันเท่ากันเห็นไหม เซตเท่าจำนวนสมาชิกต้องเท่าไหมเท่ารู้ได้ไงว่าตัวนี้คือห้า
ก็มันเท่า
ไม่ก็คือตัวนี้ไงนับนับมาได้ห้าตัว โอเคป่ะ อ่ะเสร็จแล้ว อันนี้บอกมาหมดเลย เอ็น เอ เอ็น บี เอ็น ซี บอกมาหมด A union B เอ็มไม่บอกบอกแต่ เอ็น เอ sec B B sec C A sec C ผัดกัน sec ใช่ไหมตรงนี้คือผัดกัน sec นะเราก็ไปเอาสูตรหากินของเรามาก่อน อ่ะสูตรหากินว่าไงเขียนเร็วเขียนเลย เอ็น เอ union B union C เท่ากับอะไร เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ลบ A sec B ลบ A sec C ลบ B sec C แล้วก็บวกด้วยตรงกลางคือ A sec B sec C แบบนี้ อ่ะนี่คือสูตรนะ เขียนสูตรถูกหรือเปล่า ครูบอกให้จำนะเนี้ยเคยบอกวิธีจำคือให้เอาแต่ละตัวบวกกัน ใช่ปะตรงนี้ท่องว่าแต่ละตัวบวกกัน ลบด้วยผัดกันเซก ผัดกันเซกจะมีสามตัว เสร็จแล้วก็ไปบวกด้วยตรงกลาง นะบวกด้วยตรงกลางก็คือ A sec B sec C เพราะว่าเวลาที่เราเขียนเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์ออกมาเนี่ย อ่ะสามเซตมันจะเป็นแบบนี้ช่องเจ็ดสีเลยตัวนี้อ่ะว่านี้เป็น เอ็น เอ ด้านขวาเป็น เอ็น บี แล้วก็ข้างล่างเป็น เอ็น ซี แบบนี้นะเป็น เอ็น ซี เอ๊ะ เอ็น บี ทำไมเขียนไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขอลบออกก่อน อ่ะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปใส่พยายามใส่ตรงกลางก่อนถูกป่ะทีนี้เนี่ยตรงกลาง ถามว่าตรงกลางรู้ไหม ไม่ไม่รู้เพราะว่า อ่ะลองดูก็ได้ทำไมถึงว่ายังไม่รู้เธอลองแทนในสูตรเนี้ยตรงนี้เท่าไหร่ห้า N A เท่าไหร่ N A N B N C เท่าไหร่เท่ากันคือ สามใช่ไหมถูกปะแล้วตัวนี้ก็แทนไปเป็นอะไร สามบวก สาม บวกสาม A sec B เท่าไหร่ ให้มานี่ตัวนี้เท่าไหร่
สอง
สองก็ลบสองกี่ครั้ง
สาม
ลบสองลบสองลบสองหมดเลยเพราะว่า N A sec B N A sec C N B sec C มันเท่ากันถูกปะนั้นแทนไปหมดปั๊บเหลือ N A ที่ไม่ทราบคือ N A sec B sec C คือตรงกลาง งั้นแก้สมการได้ไหมเนี่ยได้ตัวนี้ได้เท่าไหร่ เก้า เก้าลบไปเท่าไหร่
หก
หกเหลือเท่าไหร่
สาม
สามเอาห้าไปลบสามก็จะได้อะไร ได้ N A sec B sec C มานะตัวนี้ก็เอาห้าคือตรงนี้นะ ตัวนี้ลบกันแล้วเหลือสาม ใช่ปะตัวนี้เหลือสามก็ย้ายไปลบฝั่งนู้นนั้นตรงกลางจะได้เท่าไหร่ได้สอง ตรงกลางอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ไงสอง ใช่ไหมเนาะตรงกลางคือ A sec B sec C ก็คือสอง เสร็จแล้วไปดูว่าเอ้ย A sec B มันเท่าไหร่ A sec B ก็สอง A sec B มันคือตรงไหน
เอเซกบีคือตรงด้านข้าง
ตรงนี้ A sec B มันคือตรงนี้รวมกับตรงนี้ เห็นปะ นั้นตรงนี้มันคือสองนะตรงนี้ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหม B sec C ก็เช่นเดียวกันตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้รวมกันได้สองนั้นตัวนี้เป็นสองไปแล้วตัวนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ A sec C ก็เช่นเดียวกันตัวนี้คือสองเนี่ยโจทย์บอกมาคือสอง นั้นตัวนี้ไปสองตัวนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ N A เท่าไหร่นะ N A เท่าไหร่สาม N A ตอนนี้เท่าไหร่ใน N A ทั้งหมดมันรวมกันได้เท่าไหร่สองขาดอีกเท่าไหร่ตัวเนี้ย
หนึ่ง
หนึ่งตัวนี้ก็ต้องขาดอีกหนึ่งเพราะมันสามเหมือนกันใช่ป่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยเสร็จแล้วเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะ N U คือห้าใช่ไหมอ่ะเธอเขียน สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย N U N U ครูเขียนตรงนี้นะเพราะเขียนไม่ติดทั้งหมดคือห้าตัวนี้ไปสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้าหมดละแต่ว่าข้างนอกเป็นอะไรเป็นศูนย์ อ่ะไปดูคำถาม N A union B ได้เท่าไหร่
ได้สอง
A union B คือข้อที่หนึ่งในช้อยข้อที่หนึ่ง A กับ B เอามารวมกันก็คือตรงนี้ รวมกับตรงนี้ใช่ไหมอ่ะรวมเลขได้เท่าไหร่สอง สาม สี่ ได้สี่ใช่ไหม อ่ะได้สี่ หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งตัวนี้ตอบสี่ อ่ะต่อไป A union B sec C A คือตรงนี้ B sec C คือตรงไหน คือตรงนี้ด้วยใช่ไหมนั้นเมื่อเอามารวมกัน union คือการรวม เธอดูตรงสีแดงที่ครูแรงเงานับเลขรวมกันได้เท่าไหร่ ได้สาม ใช่ปะได้สามอ่ะต่อไป A sec กับ B union C เธอไปหา B union C ก่อน ตัวนี้เมื่อกี้ตัวนี้ได้สามใช่ไหมเธอไปหา B union C ก็คือเอา B กับ C มาทำไมกัน รวมกัน แล้วก็ไปดูว่าที่มันซ้ำกับ A คืออะไร เพราะตัวนี้มันคือ intersect ถูกปะ intersect ก็คือที่มันซ้ำกัน B union C ตอนนี้ได้เท่าไหร่เนาะสอง สาม สี่ใช่ไหมที่แรงเงาคือสี่ที่มันซ้ำกับเฉพาะใน A ก็คือสองดังนั้นตัวนี้ก็เลยตอบสองอ่ะต่อไปตรงกลาง A sec B sec C แล้วหามาแล้วได้เท่าไหร่พอดีเลย ได้สองพอดีเลย ข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดถูกหรือข้อใดผิด
ข้อใดผิด
อ่ะข้อใดผิดหนูตอบข้อไหน
ข้อสี่
เออ A sec B sec C ต้องได้เท่ากับสองไม่ใช่หนึ่งโอเคไหมอ่ะเรียบร้อย